สวัสดีครับ ก็เพื่อนชาวแคมปิ้งนะครับ นี่มี item ตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าหลาย ๆ คนที่ เป็นสายแคมปิ้งแบบรักความสบายนะ น่าจะชอบนะครับ ก็ตัวผมเองเนี่ยเวลาไปแคมปิ้งนะครับ อยากจะติดพัดลมไปด้วยนะครับ ที่เป็นแบบ camp car นะที่เราไปกันกับครอบครัวนะครับ ในเต็นท์เล็ก ๆ เนี่ยพัดลมเอาเข้าไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็เท่าที่เราเห็นก็จะมีพวกแบบพัดลม DC 12 2 โวลต์ใช่ไหมครับแต่เนี้ยมันจะเป็นพัดลมนะครับที่ตัวแบบมานะครับใช้สำหรับแคมปิ้งนะครับบอกเลยลมแรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไซส์อยู่ประมาณ 10 นิ้วนะครับที่ผมได้มาครับ เปิดได้ทั้งคืนนะครับ confirm ใช้มาแล้วเปิดได้ทั้งคืนเลย เพียงแต่ว่าการเปิดได้ทั้งคืนเนี่ยความแรงของลมเนี่ยอาจจะปรับ max ไม่ได้ ถ้าปรับ max แล้วชาร์จแบตเต็มเนี่ยอาจจะอยู่ทั้งแบบเข้านอนแบบประมาณ2 ทุ่มจนถึงแบบเช้าอีกวันหนึ่งเงี้ยประมาณ6 โมง7 โมงเงี้ยมันอาจจะหมดก่อน แต่ถ้าเราเปิดความแรงของลมสักประมาณแบบ 70% อะไรเงี้ยอาจจะอยู่ข้ามคืนได้สบายๆนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยครับ Bonitaire นะครับไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดครับไปซื้อมาใช้นะครับเลยเห็นว่ามันน่าจะ work ดีเอามารีวิวให้ เพื่อนๆนะครับที่เป็นสายแคมปิ้งตอนนี้ที่คิดว่าจะแคมปิ้งอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ร้อนนะครับแล้วจะทำยังไงกันดีนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับ ดูด้านหน้าก่อน ถ้าเทียบกับไซส์ยังไงเดี๋ยวมือถือเนาะ ถ้าเทียบกับไซส์มือถือก็เครื่องก็ประมาณนี้ ครับคิวก็อยู่ประมาณนี้มือนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ มันจะมี 100% นะผมเปิดไปที่ maximum ก่อนนะว่าพัดลมแรงขนาดไหนดูกันนะครับ เทียบกระดาษนะครับ เดี๋ยวกระดาษที่ดูนะครับว่าแรงไหม นี่คือเบอร์ max นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าอยู่ในเต็นท์ไม่ได้ใหญ่มากก็ถือว่า แรงเลยนะครับ ปลิวกระจายอันนี้คือเต็ม max 100% นะครับ ก็ถือว่าเย็นเลยได้ใช้แล้วนะครับทั่วเต็นท์ถ้าเต็นท์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสบายนอนสบายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดสักประมาณ 70% เนี่ยรับรองว่าเหมือนแบบอยู่ได้ทั้งคืน ก็ได้แหละ ก็แรงอยู่นะครับ ก็โอเคเอื่อยๆในเต็นท์เราไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็นอนได้สบายอยู่ได้ทั้งคืนเลยครับ ให้มันมีอากาศถ่ายเทลมผ่านตัวอย่างนี้สบายมากครับ นี่คือเปิดมาแรง ไป นะครับ เริ่มใช้แล้วนะครับมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่ด้านหน้านะปิดก่อน ระบบการชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นลงเนาะ ครับหน้าตาคล้ายๆพัดลมโรงงานเนาะใบพัดเป็นเหล็กนะครับ ดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนตัว power bank นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของตัวพัดลมนะ จุดชาร์จมันอยู่ตรงนี้ เปิดปุ๊บ ก็จะเป็นแบบอะแดปเตอร์เนาะไม่ได้เอาอะแดปเตอร์ให้ดูนะอะแดปเตอร์ชาร์จครับแล้วก็ที่สำคัญมันอารมณ์มันเหมือนแบบ USB อ่ะเป็นเหมือน power bank สำรองได้ด้วยอ่ะก็เป็น USB เสียบได้เนาะนี่ มีอยู่เสียบชาร์จโทรศัพท์ด้วยมันเหมือนเป็น power bank อะเนาะ ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับถ้าตัวมีไฟสถานะที่ดูนะนี่ มันเป็นแบบเต็มอยู่นะครับ สถานะ เทียบกันพัดลมนี่ครับ ไปนะ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะบอกสถานะว่าหมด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 ลงไปเรื่อยๆนะครับสเปคนะครับให้ดูสเปคกันนิดหนึ่ง DC 12 โวลต์นะครับ speed นะครับก็พัดลม มาน้ำหนักก็อยู่ประมาณสักประมาณ3กิโลนะ 2.5 ถึง 3 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่ ไปแคมปิ้งได้นะครับที่เป็นลักษณะเหมือน camp car นะครับตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ในเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ที่ผมใช้ก็จะเป็นฮับบ้าฮับบ้านะครับ X นะครับนอน2คนสบายมากนะครับก็ลองไปตามหากันดูนะครับอันนี้ได้มาจากร้านนะครับของเพื่อนนะครับก็ถ้าใครสนใจติดต่อดูแล้วกันนะครับขอบคุณครับ